การเที่ยววิเวกธุดงค์ไปในป่าเขาของบรรดาพระอาจารย์สายพระป่าทั้งหลาย ต้องผจญกับอันตรายนานับประการไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์ สิ่งลี้ลับเหนือโลกต่างๆอย่างเช่น ภูตผีอสุรกาย ที่มีทั้งมาดีและมาร้าย แต่พระท่านก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยอำนาจจิต และบุญญาบารมีของท่าน อย่างเช่นเรื่องของหลวงปู่จามที่บังเอิญผจญกับผีป่าเข้าอย่างจัง ดังเรื่องที่จะเล่าให้ฟังในต่อไปนี้ เรื่อง เจอผีกองกอย หลวงปู่จามท่านเล่าว่า อยู่ภูเขาลูกที่สูงที่สุดเหนือบ้านงาแมงอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ วันนั้นท่านแยกกับท่านอาจารย์ชอบฐานสโม ตัวท่านอยู่คนเดียว โยมเขาตัดเอาใบตองมากองทับสลับกันไปสลับกันมาแล้วก็เอาใบตองนั้นมาทับเป็นหลังคาอยู่เบื้องบน ผูกเชือกให้ห้อยลงมาไว้สำหรับผูกกลด เป็นที่พักซึ่งอยู่ใกล้กับลำห้วย น้ำในลำห้วยนั้นมันก็แปลก บางวันก็ใสบางวันก็ขุ่น มีปูแดงปูคายซึ่งเป็นปูภูเขา อยู่ตามรูหินหลืบหิน ขุดรูอยู่ตามตลิ่งลำห้วย มีกบแลวก็คือกบภูเขาที่ตัวใหญ่ๆนั้นก็มีเยอะมาก ท่านก็ไปถามชาวบ้านเขาว่า พอจะมีที่พักอาบน้ำได้ที่ไหนในแถวนี้ โยมสามคนเป็นคนบ้านงาแมงสองคน แล้วก็เป็นเขยมาจากลำพูนคนหนึ่ง ช่วยถือบริขารช่วยทำที่พัก พอเป็นเพิงหมาแงน พอกันน้ำค้างได้ เขาก็บอกว่าวันพรุ่งนี้จะมาทำที่พักให้ดีกว่านี้ พอพวกชาวบ้านกลับไปแล้วท่านก็สรงน้ำไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็ลุกเดินจงกรมจนเหนื่อยเพราะเดินจนดึก ท่านเทน้ำจากกาเพื่อล้างเท้า แล้วก็สุมไฟให้ลุกสว่างขึ้นอีก แล้วท่านก็เข้ามุ้งกลดเพื่อจะนั่งภาวนา แต่ก็นั่งเพ่งไฟอยู่จนไฟหมดเปลวแล้วก็นอนเหยียด เพื่อจะพักหลับนอน แต่พอนอนได้สักพักกำลังจะเคลิ้มหลับได้ยินเสียง ครึบครึบกึบกับกึบกับกรึบกรึบ เหมือนกับเสียงพลิกก้อนหินจากที่สูงแล้วให้ตกลงสู่ที่ต่ำ ได้ยินอยู่ สามถึงสี่ ครั้งจึงเชื่อว่าหูไม่ฝาดแล้ว จึงลุกขึ้นนั่งฟังหาต้นเสียงอยู่ ท่านว่าท่านไม่ได้นึกกลัวอะไร แสงไฟจากกองไฟก็เหลือแต่ถ่านแดงๆเท่านั้น ท่านนึกขึ้นได้ว่าท่านอาจารย์ชอบฐานสโมบอกว่า ภูเขาแถวนี้ยังมีผีกองกอยชะม้อยดงอยู่ให้ระวังมันจะล้วงก้นกินไส้ หลวงปู่จามก็เข้าใจว่าท่านพูดเล่นกัน กรึกกรึกครึก เสียงมันอยู่ทางลำห้วย ก๋อยก๋อยก๋อยกองก๋อยกองก๋อยก๋อยก๋อย อ๋ออย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกว่าเสียงผีกองกอย พอนึกเท่านั้นก็คว้าเอาไฟฉายแล้วค่อยๆเดินย่องไปทางลำห้วย ค่อยๆไป แต่มันก็มืดมองไม่ค่อยเห็นอะไร เดินไปหยุดยืนเดินไปหยุดยืน ท่านเดินเสียงนั้นก็เงียบ ท่านหยุดยืนเสียงนั้นก็ร้องขึ้น แต่ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ตัวท่านก็รู้สึกว่าใกล้ตัวเข้ามาทุกที ก็ไปยืนอยู่บนก้อนหินที่ปัดกวาดวางผ้าเวลาอาบน้ำที่ริมน้ำมันก็ร้องขึ้น มันเดินมาจากทางปลายห้วยท่านก็ยืนนิ่งคอยดูอยู่ ก๋อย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 กองก๋อยกองก๋อยก๋อยก๋อย มันมาอยู่ใกล้ ก้มก้มเงยเงยพลิกก้อนหินก้อนน้อยก้อนใหญ่ หากินปูกินเขียด ก้อนหินขนาดใหญ่เท่ากับกระด้งผัดข้าว มันยกพลิกได้สบาย ยกขึ้นแล้วก็วางลงที่เก่า ตะครุบกินปูกินเขียด จับได้ก็ยัดเข้าปากพอจับได้ก็ยัดเข้าปากไปอีก ตัวของมันนั้นไม่ใหญ่เหมือนเด็กตัวเล็กๆผอมบางราวๆเด็กชั้นป ห้า แต่มันแข็งแรงมาก ยกก้อนหินใหญ่ๆได้สบาย พอมันมาใกล้ราวๆห้าเมตร ตัวท่านก็เปิดไฟฉายส่องไปที่ตัวมัน ไอ้ผีตัวนั้นมันก็ตกใจยืนจังงังอยู่ สายตาของมันหลบไฟ ดวงตาไม่กระพริบ มันคงเข้าใจว่าคงเป็นสัตว์ที่จะเป็นอาหารของมันได้ ตัวมันผอมสูงหัวเล็ก มือตีนใหญ่ แขนขาลีบ ขนบนหัวมันยาวปกหน้าปกตา สีผมของมันเป็นสีดำสลับแดง จะว่าเป็นลิงเป็นค่างก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นคนก็ไม่เหมือนคนสักเท่าใด ตาไม่กระพริบ แยกเขี้ยวแยกฟันเขี้ยวฟันของมันแหลม ดูท่าทางเป็นผีกองกอยตัวแม่ เพราะมันมีนมเป็นแผงเรียงลงมาตั้งแต่หน้าอกเหมือนกับแผงนมหมา มีลักษณะเหี่ยวและยานมันเดินเข้ามาหาตัวท่านก็ร้องว่า มามึงจะเอาอะไรกันอีนี่อีผีใจบาป ว่าแล้วท่านก็ปิดไฟฉายแล้วก็เปิดไฟฉายปิดปิดเปิดเปิดอยู่อย่างนั้น ตัวมันก็กล้ากลัวกลัวท่านก็ว่า เล่นมันซะดีมั้งอีนี่ ทำท่าจะสู้กับมัน มันก็กลัวหันหลังกลับวิ่งหนีไปทางที่มันมาร้องไห้เสียงก๋อยๆไปจนสุดเสียง ตัวท่านก็กลับไปที่กฎ สุมไฟแล้วก็เข้ามุ้งกลด ไหว้พระแล้วก็นั่งภาวนาอยู่จนดึก ก็หลับนอน นอนหลับไปจนใกล้สว่างแล้วก็ลุกขึ้นมาสุมไฟ ไหว้พระลุกไปเดินจงกรม แล้วมานั่งภาวนาจนสว่าง จึงลงไปล้างหน้าล้างตาไปสังเกตดูก้อนหินที่มันยก ทำไมมันจึงยกได้ ตัวเล็กด้วยแถมก็ผอมขนาดนั้น ท่านก็ลองไปยกก้อนหินนั้นดูปรากฏว่าไม่ขยับเลย เดินสำรวจดูก้อนหินตามลำห้วย ก็เห็นอยู่หลายก้อนที่มันยกขึ้นแล้ววางลง หากไม่ใช้การสังเกตก็ไม่รู้ได้ จากนั้นก็ลงไปบิณฑบาตกับพวกปางเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย พวกที่มาทำที่พักให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ พวกเขาก็ถามอย่างตื่นเต้นว่า เป็นยังไงบ้างท่านเมื่อคืนนี้ หลับสบายดี หลับได้จริงหรือครับ อืม ท่านไม่เห็นอะไรหรือ เห็นผีกองกอยชะม้อยดงตัวหนึ่ง โอ้ยน่ากลัวท่านไม่กลัวหรือ อืม เขาก็นิมนต์ให้ฉันเลยเพราะเขาเตรียมจังหันไว้แล้ว เขาว่าไม่ต้องใส่บาตรก็ได้ให้นิมนต์ฉันเลยจะได้ไม่ต้องล้างบาตร หลวงปู่จามท่านก็ว่า เป็นธรรมเนียมของพระป่าบ้านนอกต้องใส่บาตรฉันพวกเขาก็ยอม ท่านก็จัดอาหารใส่บาตรแล้วก็ให้พร จบแล้วก็นั่งฉันจนอิ่ม ปลาปิ้งน้ำพริกผักลวกอิ่มแล้วพวกเขาก็กินกันเขาคุยกันว่า สองคนจะไปทำที่พักให้ อีกคนให้อยู่เฝ้าวัวเฝ้าควายพวกเขาก็ทำที่พักให้อย่างดีและแน่นหนา ส่วนที่พักของพวกเขาก็ติดกับคอกควายยกสูงมาก สูงขนาดที่ว่า บันไดไม้ไผ่ยาวเกือบสุดลำเขาบอกว่า เสือมักจะมาวนเวียนอยู่เสมอ จึงต้องทำให้ป้องกันภัยได้ดีนั่นเอง จากธรรมประวัติองค์หลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ วัดป่าวิเวกวัฒนารามหรือวัดหนองน่อง บ้านห้วยทรายตำบลคำชะอีอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร